เฮ้ย แถวลำลูกกาคลองห้ามีร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์แท้ๆเปิดใหม่แหละ ร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์เจินห่าวชือ เคยได้ยินชื่อมานานและมาเปิดใกล้บ้านแบบเนี้ยไม่ลองไม่ได้แล้ว ร้านอยู่ใน Susco Square ปั๊มบางจากนี่เองค่ะ ไม่ใช่มีแค่ข้าวมันไก่เมนูหมูหมูก็มี ข้าวมันไก่เป็นสูตรจากเชฟชาวสิงคโปร์แท้ๆเลย เซตนี้ราคาแค่ หกสิบเก้า โอ้ คุ้มมาก ไก่มีทั้งเนื้อสะโพกและหน้าอก เป็นไก่ซูวีด้วยนะ ไม่แปลกใจที่เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำแต่ก็ยังมีความเด้งๆด้วย เฮ้ยชอบ น้ำราดสไตล์สิงคโปร์ หวานนิดๆหอมน้ำมันงา แล้วนี่ข้าวมันอร่อยมากอะข้าวนุ่มเรียงเม็ด หอมกระเทียมเค็มกำลังดี กินเล่นๆก็เพลินแล้ว น้ำจิ้มก็แซ่บแบบไทยๆ อร่อยเข้ากันน่ะ ไปต่อที่คู่หูข้าวมันไก่ทอด จะฟินมากเลยถ้าได้กินตอนทอดร้อนๆ ซึ่งเขาอ่านใจเราออกค่ะ เพราะที่นี่ทอดไก่ใหม่ๆจานต่อจาน ไม่มีปล่อยให้เย็นหดหูใช้ไก่ส่วนสะโพกชิ้นใหญ่ ทอดมาร้อนๆ กรอบนุ่มชุ่มฉ่ำหอมเครื่องเทศ ราดน้ำจิ้มไก่ฟินสมใจ เมนูหมูก็เด็ดไม่แพ้กันมีทั้งหมูแดงหมูกรอบ จานนี้ข้าวมันหมูแดงฮ่องกง หมักซอสมาเข้าเนื้อดีมาก จุยซี่ฉ่ำซอสทั่วถึงกับพริกเผาซัมบาวสูตรของร้าน
กิน เผ็ด
หอมเข้ากันสุดๆ ส่วนข้าวมันหมูกรอบก็อร่อยดีเลย หนังบางกรอบเนื้อนุ่ม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บที่สั่งมาเราชอบทุกจานเลยค่ะ อร่อยรสชาติชัดเจนกินง่ายแล้วราคาไม่แรง เริ่มต้นที่ หกสิบเก้า บาท เรียกว่ากินได้บ่อยๆ location ก็ดีเพราะอยู่ใน Susco Square ปั๊มบางจาก จอดรถสบาย ข้าวมันไก่เจินห่าวชือ เปิด เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นแวะมาลองกัน